สวัสดี
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็คือ ปูซอสมื้อนี้พี่น้อง เอาตามกระแสลงเบิ่งพี่น้องเนาะ
ปูช็อต
ปูช็อต ปูม้าช็อตเนาะพี่น้อง นึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เฮาทำมาใส่ราดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ผักเฮาก็มีหลาย ข้างหลังนี่ก็มองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ผักกาดกรอบ
แล้วก็มีพริกน้ำหวานนำพี่น้องเนาะ ผักกาดกรอบ แล้วก็ผักชี มีแครอทนำพี่น้องเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอา พี่น้อง ก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล ฝากเป็นกำลังใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ลูกสาวด้วยนะคะพี่น้อง
เอา พี่น้อง
มากินนำกัน
มาลงมือพี่น้อง กินกัน เอา เริ่มตัวใดก่อน
เอา
เริ่มทางนี้ก่อนเนาะ นี่พี่น้อง
ปูซอสพี่น้อง
ปูซอส ปูซอสพี่น้อง น้ำจิ้มมันก็ใส่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แกะแบบใดอะ แกะแบบเปียก
อ่ะพี่น้อง เป็นโตๆเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง มันช้อนมันกินยาก
คักๆพี่น้อง
ลูกสาวบ่มานำเด้อ ลูกสาวกินข้าวอิ่มเลยนะ
คักหลายพี่น้อง
แซ่บบ่ มากินนำกัน
ปูซอส แต่หลายคนเขาเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เอาปูบ้างพี่น้อง
ปูซอส
หมดไปแล้วหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลืมบอกพี่น้องมีจักตัว
12
สอง สี่ หก แปด 12 ตัวพี่น้อง มันโลกว่า ฮะ ตัวที่สองพี่น้อง ได้กินไวได้กินหลายพี่น้อง
<laughs> เอาที่สบาย
น้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่าพี่น้องโอ้โหตักนะ
อย่าเฮ็ดเหีย
ผักพี่น้อง
เอาลงข้างล่างเลย
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินนำกัน พี่น้อง
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เมนูนี้บอกคำเดียวว่าแซ่บ
พ่อโคกินไวพี่น้อง
น่ากินจ้า น้ำมันดี มาพี่น้อง
ให้เปิดจอง ตัวที่สามพี่น้อง ปูมันสดเต็มเลย ปูสดดีพี่น้อง
ยำ อันนี้ขา
พ่อโคกัดกินยังนั่นเยอะพี่น้อง
ย่านฟันหัก
แกะเสียเวลาพี่น้อง นี่ อ๋อ ในมัน มันแฮงพี่น้อง หวานหวาน มา มาพี่น้องมา
ໂອ້ໂຫ ລົມວອຍໆ. ໃສ່ມື.
ຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ແຊບ. ລອງໄປເຮັດເບິ່ງເນາະ. ກຸ້ງຊັອດກະກິນໄດ້.
ຕອນແລກວ່າຈະກິນດິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດປານໃດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍເລີຍຈັບໄປຜ່າສຸກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖ້າໃນບໍ່ຄ່ອຍປານໃດ.
ເລີ່ມຕົວໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ. ປູຊັອດ ປູຊັອດ. ຕົວນີ້ໃຫຍ່.
ຂະໜາດກິນຊ້າ.
ປູມັນສົດດີອະ. ນີ້ນ້ອງ
ຜັກກໍແບບນັ້ນລະ.
ຫວານໆ ພີ່ນ້ອງ.
ລອງ.
จิ้มชีฟู้ดหวานๆ ໂອ້ ເຂົ້າກັນເລີຍ. ເນາະ.
ກ້າງປູ
ພີ່ນ້ອງ.
ໂຕໃຫຍ່ຄັກ.
ปลาตัวนี้มันคัก
ปูมันสด
กล้ามเจ้า
นี่ลูกสาวบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวกินข้าว เยอะสามสี่โตก็อิ่มแล้ว
เออ
นะ
บ่โหหมดสี่เลยพี่น้อง
ห้า
ฮะ ห้านี่
หามัน
ได้
กัดบ่ได้ กินอันนี้เลอะเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ มันนี่ ปูมันสดหน่อย
เนื้อหมา เผ็ดเผ็ด น้ำจิ้ม เลียมันมือบ่ นี่กระปูพี่น้อง
พี่น้อง กำมันไว้ก่อนพี่น้อง เอา
เผ็ด แกะแล้วเอามาแช่นะ กับ
คักเนาะ เมนูนี้สุดยอด
สู้ตาย สาวในกินห้าโต เผ็ดพี่น้อง น้ำจิ้ม สดหลายก็เผ็ดนะ
เนาะ มัน
พ่อครัวจะเผ็ดอยู่บ่ มืดฝนจะตกพี่น้อง บ่ตกเด้
สุดท้ายมันน้ำจิ้มเหลือ พอพี่น้อง อิ่ม
สาวในหมดห้าโต
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะหมดพี่น้อง น้ำจิ้มเหลือน้อยเดียว เทไปเทมาเหลือน้อยเดียวนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะ ผักเฮาก็ยังเหลือพี่น้อง เหลือบ่หลาย นี่ก็หมด แซ่บพี่น้อง เอา แล้วคลิปนี้เฮาก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล ฝากเป็นกำลังใจสาวในกับพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า
กราบคำว่าสวัสดี
สวัสดี ค่ะ สบายดี